วิธีการสมัครใช้งาน Fazzy Affiliate ในการทำการตลาดนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเข้ามาที่ fazzyai.com ครับ แล้วมองไปที่ขวามือด้านบนครับ จะเจอคำว่าสมัครใช้งานครับ กดไปเลย เสร็จแล้วมองปุ่มด้านขวาล่างครับ ที่เขียนคำว่า Affiliate Login and Register ครับ กดปุ่มได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เรากรอกข้อมูลครับ ชื่อ อีเมล เบอร์โทร บัญชีธนาคาร แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน 8 หลักด้วยตัวเองนะครับ ต้องเป็นข้อมูลจริงเท่านั้นนะครับ แล้วกด Register ครับ หลังจากที่คุณกรอกข้อมูลทั้งหมดแล้ว กด Register เรียบร้อยแล้ว ให้คุณกดเข้าสู่ระบบด้านล่างครับ กรอกได้เลยครับ เอาอีเมลที่เราสมัครเมื่อสักครู่นี้แหละครับผม มากรอกนะครับผม แล้วก็ใส่ password ครับ แล้วกดล็อกอินครับ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเข้ามาสู่ระบบหลังบ้านของ Affiliate ครับผม ในระบบหลังบ้านครับ ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆ ครับผม ลิงก์ Affiliate ก็จะอยู่ตรงกรอบสีแดงๆนะครับ เขียนว่า Affiliate Link เราก็คัดลอกลิงก์นะครับผม แล้วก็สามารถนำไปโพสต์ทางช่องทางโซเชียลต่างๆ ได้นะครับ และถ้าเกิดมีลูกค้าสนใจ และเกิดสมัครใช้งานระบบ Fazzy AI ของเรา คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นไปเลย 15% จากราคาแพ็กเกจที่ลูกค้าซื้อนะครับผม และเมื่อลูกค้าเกิดการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดของค่าคอมมิชชั่น Affiliate ก็จะมาขึ้นอยู่ตรง Point ตรงนี้นะครับผม คุณก็จะสามารถแลก Point เปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับชำระเข้าบัญชีที่คุณตั้งค่าเอาไว้นะครับ แต่ว่ามีเวลาบอกนะครับว่าแลกได้ตั้งแต่ 10 โมงจนถึงบ่ายโมงของทุกวันเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่ใช้ระบบ Affiliate ก็อ่านข้อมูลเงื่อนไขให้ชัดเจนก่อนนะครับ